ผมวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกแล้วนะฮะซัมมี่นะครับผมวันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire กันนะครับเมื่อวานลงคลิป RV ไปแล้วนะครับ <coughs> วันนี้เราจะมาลง rank กันนะครับมาดูซิว่าเราจะฆ่าได้กี่ตัวนะครับ เราจะเจอพวกเกรียนพวกโปรไหมมาดูนะฮะ มันก็หายากอยู่นะพวกโปรหรือเปล่าวะ <laughs> หายากหรือเปล่านะ แต่รู้สึกเหมือนว่าเห็นใครวิ่งเวียบๆไม่มีนะฮะ คิดไปเอง คิดไปเองนะเป้า โอ้ยครับผม เราจะเป็นตำรวจนะทุกคนเอ้ยเราจะเป็นทหารเดี๋ยวตำรวจไปแล้วเรียกผลว่า จ่าแซม เรียกชื่อข้าและพลังของข้าจะเป็นของเจ้า <laughs> เรียกข้าว่าจ่าแซม วิ่งอ้อมครับผมวิ่งอ้อมครับคนจิอุยเพื่อนแตกครับ เพื่อนดาวไปหนึ่งครับ โอเคเราก็วิ่งไปครับ โอ้เพื่อนตามมาเพียบเลย <laughs> เพื่อนตามมาเพียบเลย สายตลบหลังครับผม ยิง ยิง โอเคสวยครับผม เรียกชื่อข้าแล้วพลังของข้าจะเป็นของเจ้า เรียกข้าว่าจ่าเซียม มันหาเราไม่เจอทุกคน หาเราไม่เจอเหรอ วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ มันอยู่ไหน ดาวแล้วหนึ่ง ไปหนึ่งครับผม ฝั่งมันอยู่ไหน อยู่ตรงนู้นฮะ ตุ้มยิงเข้าไป8ฮะ ลงไปครับผม โอ้โหเจ็บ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  โอ้ยความยาก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อย <laughs> ที่จะฆ่าจ่าแซมเหมือนกันนะไม่มีทาง ไม่มีทางที่เองจะฆ่าจ่าแซมได้ <laughs> เรียกชื่อข้าแล้วพลังของข้าจะเป็นของเจ้า ปืนเดี๋ยวทิ้งไปเลยทิ้งไหมไม่ทิ้งหรอกปืนดีอยู่ โอเคบูชาข้านะบัดนี้พวกเองอะ แถมแถมปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวเสียงเกมไม่ขึ้น <laughs> แถมแถมแถม ผมในเหตุเรียกชื่อข้าและพลังของข้าจะเป็นของเจ้าครับผม ไปครับผมวิ่งไปเลยฮะ ตาลีบันบันหน้ามันเข้าไปครับผม ไม่ต้องกลัวฮะว่าฝั่งตรงข้ามจะฆ่าเราอะ เพราะเราจะเป็นคนฆ่ามันก่อนอ๋อวิ่งเลยวิ่งเลยอยู่เยอะอยู่เยอะโอ้ขอโทษเพื่อนขอโทษโอ้โหแหมอยู่บนหลังคานู่นนะ เรียกชื่อข้าและพลังของข้าจะเป็นของเจ้า เกือบเน่าแล้วไหมล่ะ เกือบเน่าแล้วไหมล่ะ
First blood.
First blood อยู่ไหนวะ เพื่อนแตกแล้ววะ เพื่อนแตกไปแล้ว อยู่ไหนวะ ปืนมันแรงปืนมันแรง ปืนมันแรงครับผม กระสุนก็จะหมดแล้วด้วย ชิบหายละ อยู่ข้างบนบ้านนู่นน่ะกระสุนผมจะหมดแล้วทุกคน วิ่งอ้อมกัน โอ้ไม่ทันว่ะ กระสุนผมหมดอ่ะ เบอร์วาบาคา ก็0โอเคครับผม <laughs> จากขอเบอร์ทุกคน ว่าไปนั่นอีก เรียกชื่อข้าและพลังของข้าจะเป็นของเจ้าครับผมเสมอ1-1แล้วครับผม ข้าคือจัดเซียม ส่งเป็นสั้นอะไรไม่เอาทิ้งไหมครับผมเปลือง พลังพละฮะ ต้องใช้หรอกปืนสั้นอะ ไปครับผม เขาแถมตะขบสี่ตัวแล้วเปล่าเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้วผม โน้นมันอยู่ข้างบนนู้นนะทุกคน เดี๋ยวโดนอ้อมหลังครับต้องดูหลังด้วยฮะ เฟิร์สเลยผมเอาเพื่อนดาว เพื่อนไม่ได้ดูเลยว่ามันอยู่ตรงนั้น แตกครับผม ปั๊มยาก่อน คงไม่มีใครขึ้นไปช่วยตัวนั้นนะ โซนไว้ก่อนทุกคน ต้องโซนไว้ก่อนไม่กล้าเข้าไปเลยโดนลูกซอง สวยครับผมดาวหนึ่ง แต่ครับผมสวยครับ double kill สีมีของอะไรบ้างครับเรียกชื่อข้าและพลังของข้าจะเป็นของเจ้า จ่าเซม <laughs> นี่ฮะมาแล้วครับผมสไนจ่าเซม <laughs> แม่ ต้องเรียกผมว่าจ่าเซียมดิ โอเคได้เห็บมาแล้วผม เรียกชื่อข้าแล้วพลังของข้าจะเป็นของเจ้า ไอ้เราตายไปแล้วตัวนึงครับปืนนี้ไม่มีผลเนี่ย ที่กระโดด ต้องใช้ผมเปลืองฮะ โอเควิ่งแบบเนี้ย ปึ๊บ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  เผื่อจะมีเด็กหลงตรงนี้ฮะ ซุ่มไว้ก่อน ไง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  โอ้โหยิงติดขอบไม้ได้ไงวะนี่อ่ะ ปัก <laughs> โดดเหรอโดดเป็นจิงโจ้เลยนี่เราอ่ะ ล่วงไปหนึ่ง ต้องตามซ้ำครับผมต้องตามไปซ้ำ เพื่อนมันเข้าไปซับเพื่อนมันเข้าไปช่วย ชิบหายแล้ว โอ้สามตัวเลยเจ๊โด งานหยาบแล้ว โอ้โดนตัวไกลยิงโหยเยโด เวนละ มาโดนเขาฆ่าเฉยเลย <laughs> จัดเสียม จ่าเสียมมะ จ่าเสียมตายแล้วเพื่อนไม่ช่วยเลย ไว้ฆ่าเพื่อนฆ่าได้หนึ่งตัวเหมือนกันนะผมไปฆ่ามันเพื่อนยิงมันเพื่อนยิงมัน ยิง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 โอ้เพื่อนดาวอะยืนให้เขายิงฟรีๆอย่างเงี้ย เอาฝั่งตรงข้ามก็ดาวหนึ่งตัวผมเอาฝั่งตรงข้ามตายไหม เพื่อนข้ามมาเหลือหนึ่งตัวแล้วยิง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 โทรศัพท์กระตุกต้องขออภัยนะฮะ ปัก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  โอ้เพื่อนปาระเบิดยับยับตายแน่นอนนะตูมตายไหม ตูมตูมเอ้าเพื่อนดาวครับผมโดนระเบิดตายผมชนะฮะ จ่าแซมครับผมต้องเรียกว่าจ่าแซมฮะ ผมเสีย snipe ไปทุกคน แต่ผมก็มี snipe กลับคืนมา ผมก็มีเกาะหนึ่งอันเรียบร้อยผมตังหมดฮะ เรียกข้าว่าจ่าแซมฮะ ผมชอบช็อตเมื่อกี้มากเลย กระโดดนักเหรอเฮ้ยจุดจบสายกระโดดยิงครับผม sniper เขาให้ ผมแอบก่อนนะตรงเนี้ยปึ๊บ รอฝั่งมันมาครับผม แล้วฝั่งมันจะมาไหมฮะ เชี่ยเพื่อนบังว่ะ เวน โอ้โหตรงไหนตรงไหน ปัก117โผล่หน้ามาอีกทีนึงล่วงอ่ะ เอาชิบหายแล้วเพื่อนดาว ปัก101เชี่ยไม่ตายวะ ยิงไม่โดนหัวโอ้โดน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 ผมเนี่ยโดนแล้วผมโดนแล้ว ผมโดนยิงแล้วทุกคน โอ้เพื่อนดาวครับผม เฮียจ่าแซมโดนแล้วจ่าแซมโดนแล้วขอโผล่หัวเถอะ นี่ไงยิงโอ้ยตาย <laughs> จ่าแซมโดนยิงแล้วเพื่อนอีกคนนึงอะ เพื่อนไปฆ่ามันเขาเหลือ4ตัวเลยนะเพื่อน เออตาย ก็แตก เพื่อนตายครับผม ฆ่าฝั่งมันได้สักตัวไม่ได้สักตัวเลยฮะ ใครชอบคลิปนี้ครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะฮะขอไอ้วอสักเม็ดหนึ่งเหอะเห็ดสักอันหนึ่งฮะ แม่ไม่ได้ยิงกันเลยครับผม จัดเสียมครับจัดเสียมจบ ทิ้งไปปืนนะปืนกระจอกปืนกระจอก อ๋อทำไมครับผม วิ่งไปเลยเพื่อน ผมเนี่ยเราเป็นสไนครับผม เรียกผมว่าจ่าแซม เรียกชื่อข้าและพลังของข้าจะเป็นของเจ้า ผมมา พันยากันไอ้ไม่ต้องพันหรอก พลังเห็ดช่วยได้ครับผม มันน่าจะปัญญาอยู่นะทุกคนนะ โอ้ไม่โดน เอ้ยผมโดนยิง ผมโดนยิง ไม่ได้ผมโดนยิง ตัวข้างบนนั่นใช่ไหม ใส่ตลอดขอหัวหน่อยดิ เอ้ย ตรงไหนเนี่ย ไหนวะ โผล่หัวไหม ยังไม่โผล่หัววะ ไม่โผล่หัวระบุกฮะ เพื่อนมันอยู่ไหนเพื่อน ผมเนี่ยสไนไปบูเลยฮะ ไหนเอาอยู่นี่ฮะอยู่ข้างบนนะโอ้ทีเดียวหัวแตกอย่าโด เกินไป เกินไปครับผม ซัดผมทีเดียวหัวแตกเลยอะ เฮ้ยเพื่อนระวังเพื่อนระวังมันยิงแรงนะมันยิงแม่นนะ ซัดจ่าแซมร่วงเลยอะ มันระเบิดควันมาด้วยแล้วก็ระเบิดได้ป่ามาผม ไอ้เพื่อนวิ่งไปหาระเบิดทำไม โห2ลูกครับ ชิบหายละเหลือคนเดียวแล้วเพื่อนเรา เพื่อนฆ่ามันเพื่อนเราต้องทำได้แตกครับ เพื่อนเหลือสไนเพื่อนระวังเพื่อนกำลังจะตาย เพื่อนปัญญาเร็ว ไม่น่าจะรอดนะเพื่อนเนี่ยเพราะว่าเพื่อนมีลูกซองอยู่อันหนึ่ง โหดูเพื่อนวิ่งออกวิ่งออกครับผมจังหวะนี้ครับผมอ้าวไอ้สัตว์เขาอยู่ข้างหน้าเพื่อน เพื่อนติดออกหมอกตายผมว่า เฮ้ยเพื่อนยังอยู่ เพื่อนยังอยู่อ่ะใครชนะเอ้ยเกือบชนะ เกือบชนะนิดเดียวแต่เพื่อนเหลือน้อยกว่าเลือดเหลือน้อยกว่าหน่อยนึงอะ โอเคผมใช้ปืนกลแล้วทุกคน ใช้สไนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะ ไม่ work เกาะ400หมวกอันหนึ่งครับผมโอเคไอ้วงไม่เอาไม่ต้องฮะ ไม่ต้องครับไม่ต้องเกมมันเดือด <laughs> เกมมันเดือดไม่ต้องหรอกครับ อย่างเงี้ยผมจ่าแซมลุยเดี่ยว วิ่ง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  เสียงรถดังมากทุกคน ไอ้เพื่อนดาวอ่ะ เฟิร์สเลย เพื่อนดาวฝั่งมันก็ตายด้วยครับผม ดาวหนึ่งครับผม แตกหนึ่งครับ โอเคจ่าแซมฆ่าได้แล้วครับผม เพื่อนดาว มันอยู่ไหนอะ หามันไม่เจอทุกคน มันอยู่ไหนวะ เอาผม ฆ่าก่อนเลย สวย มันจะได้ไม่ชุบเพื่อนนะเหลือตัวเดียวแล้ว โอ้ยดาวไอ้เยโดเพราะระเบิดควันมองไม่เห็น เพื่อนเข้ามันเพื่อนเข้ามันอีกทีนึงอีกทีนึง เออสวยครับผมนี่แหละจ่าเชียม ใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฆ่าทั้งหมดกี่ตัว3ตัวด้วยกันตายไป5ตัว assist ไป5ตัวนะทำ damage เยอะกว่าใครเพื่อนเลยครับผม damage 3,000 นะฮะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย